กราบสวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้ก็รู้นะครับว่าเป็นตัวอะไร อี เอ็กซ์ หนวดขาวของเรานั่นเองนะครับ จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ โอ้โห เป็นสายสีใหม่นะครับ สีขาวค่อนข้างที่จะเทพในระดับหนึ่งนะครับ แถมมีอัปเดตนะครับวันนี้ นี่มีสีดำสีขาวครับ เพิ่มมา <laughs> เป็นอะไรที่ค่อนข้างสุดจัดเลยนะครับผมโดยส่วนตัวผมคิดว่าทำแบบนี้ดีมากเลยนะครับ เกมมันจะได้มีหลากหลายเนาะทำให้เล่นหลากหลายสีมีสีนู้นสีนี้เยอะแยะ เพิ่มซับเพิ่มอะไรมากขึ้น ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ผมดีใจเรื่องตรงนี้มากเลย <laughs> ในที่สุดเกมก็จะเริ่มพัฒนาต่อไปกันนะครับ ก็จะไม่ซ้ำซากจำเจนะครับ โอเคนะครับ โอ้โห เยี่ยมจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครรีวิวหนวดขาวกันนะครับ ว่าจะเยี่ยมแค่ไหนก็จะให้คะแนนเขาเท่าไหร่ มาครับผม โอ้โห แค่สติกเกอร์ตรงนี้ก็แปะก็โคตรสวยกันนะ มาดูโมเดลมันดีกว่าครับ โอ้โห โคตรจ้าบ เอาไปแปดเต็มสิบเลยครับอย่างนี้ โอ้โห แค่โมเดลนะ <laughs> ดูความสามารถในเกมมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวนะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวดูก่อนครับ โอ้โห โมเดลสวยจัดเลยครับ ไม่ย้อมแมวนะครับ ต่างจากเดิมนะครับ โอ้โห ดูท่าฟันเคาะเข้าไป โอ้โห ตีสามฮิตนะครับ อื้อหือ ทีสุดท้ายน่าจะติดสตันนะครับ น่าจะโดนสั่น โอ้โห โอ้นี่นี่ท่ากดค้าง โอ้โห โคตรเฟี้ยวนะครับ โอ้โห ลูกเล่นมาจริง จัดเต็มจริงพ่อเอียคราวนี้ โอ้โห ดูท่าดึงธงครับ โอ้โห ท่าดึงธง เอาไปเจ็ดทับสิบนะครับ อื้อหือ การตีปกติผมให้สิบทับสิบไปเลยครับ อื้อหือ ค่อนข้างที่จะชอบเป็นการส่วนตัวนะ โอ้ เติมเกจด้วยครับ ไม่สนคนยืนครับ นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห โอ้โห มีเติมเพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างที่จะจ้าบเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมั้งเนี่ย ไม่ใช่ยี่สิบนะ อื้อหือ ไม่สนคนนะครับ โอ้โห แล้วโมเดลก็สวยจัดเลยนะ มาดู skill นะ ผมอยากเห็นอยู่ เดี๋ยวเขาก็กดยึด นี่ทุบข้างครับ โอ้โห skill นี้เอาไปสิบทับสิบครับ อื้อหือ ติดสั่นด้วยนะครับ ใครที่ดึงธงอยู่นี่ โดน skill นี้เข้าไปต้องร้องจากแน่ๆเลยครับ โอ้โห ตีธรรมดา โอ้โห stun เข้าไป อื้อหือ ใครที่โดนสถานะนี่ เละครับ ผมบอกเลย อย่างโซโลนี่น่าจะไปไม่รอดครับ เจอพ่อเขาเข้าไป <laughs> ดึงธงครับ อื้อหือ แต่ดึงธงช้านะครับ สายก็ โอ้โห อย่างนี้ถ้าเล่นระยะ ใครมาดึงก็ไม่ได้เลยครับ ใช่ไหม ทุบแตกหมดอะเนาะ โอ้โห อ๋อ เขาจะ test ให้เราดูนะครับ โซโล เนโซโลดึงนะครับ โอ้โห skill นี้ โดนทุกธงครับที่เรายึดไว้ โอ้โหเอาไปเก้าทับสิบนะครับ skill นี้โอ้โห แต่ไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะครับโอ้แต่ว่าสกัดตัววิ่งได้นะครับ มันโดนหลายฮิตป่ะล่ะถ้าโดนหลายฮิตมันก็ ก็ดีอ่ะมันจะได้หยุดพวกคิงวิ่งได้อะไรพวกเนี้ย โอ้โหอาชูร่าโดนหยุดครับด้วยตีธรรมดา โอ้โหโซโลน่าจะมีแห้งครับแพทนี้ โอ้โหมันอะไรกันเนี่ย ตีอื้อหือทุบด้วยการติด stun ครับ ทุบอีกทีอู่ท่านี้โคตรโหดครับ ท่านี้น่าจะใช้แบบไม่ใช่ใช้แค่อยู่ในธงนะครับโดนรอบๆเราก็น่าจะโดนไปด้วยนะที่ผมสังเกตนะ โอ้โหก็มีหินเกาะเหมือนสเน็กแมนด้วยนะครับนี่ โอ้แล้วก็หายไปนะครับอ๋ออาจจะแบบกันไม่ให้ยึดด้วยเนาะแบบมีหินสักสี่ห้าวิอะไรประมาณนี้ครับนี่ติดบูทนะครับ โอ้โห skill ทุบกระชากพื้นนี่ผมให้เลยครับเก้าทับสิบครับ ค่อนข้างที่จะแน่นจริงๆดูครับนี่เขาเอาคิงมาให้ลองกันนะ ทุบ นั่นโดนหลายฮิตด้วยครับกระเด็นไปแล้วโอ้โห นี่มันอะไรกันครับนี่ <laughs> ผมแนะนำให้ทุกคนเปิดเลยนะครับตัวนี้เพราะมันเป็นสีใหม่นะครับ ค่อนข้างที่จะเอาไปเล่นได้เลยล่ะโอ้โหดูท่านี้ทุบ แต่ท่านี้น่าจะใช้ได้แค่ในธงนะครับผมคิดว่านะ ท่ากระชากกระจกเนี่ยเมื่อกี้ ตัวไหนที่ไม่กันตัวไหนที่การสถานะน่าจะสู้กับพอสู้กับพ่อไหวนะเพราะเท่าที่ดูนะครับเพราะ ทุบเข้าไป สุดจัดโอ้โหเอสยามาโตะนี่ เละเป็นขี้ครับผมบอก <laughs> ถ้าเจอกับพ่อเข้าไปเนี่ย โอ้โหนี่มันตัวอะไรครับเนี่ย จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวพวก skill ทั่วไปของหนวดขาวนะโอ้โหโดยส่วนตัวผมค่อนข้างชอบนะครับ ในที่สุดพ่อก็มาเป็น อี เอ็กซ์ สักทีนะครับ <laughs> หลังจากที่คนบ่นกันเยอะมากครับโอ้โหแม่งเอ้ยหนวดขาวนี่ลูกเมียน้อยป่าวะเออแม่ง มาแม่งเป็น legend มั่งก็มาก็กากด้วยอะไรบ้างโอ้โห buff แล้วก็ยังไม่โหด นี่ครับตอบโจทย์ทุกคนนะครับ ในที่สุดพ่อของเราก็กลายเป็น อี เอ็กซ์ <laughs> ก็เป็นสีใหม่เปิดตัวสีขาวได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับในการครบรอบห้าปีนี้โอ้โห ค่อนข้างจะเฟี้ยวเงาะไปเลยนะครับ โดยส่วนตัวผมเปิดแบบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพชรมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดผมก็จะเปิดครับ <laughs> แต่เรื่องบัตรแดงเดี๋ยวดูอีกรอบนะครับว่าจะเติมไหมโอเคแต่ว่าทุกคนมีความเห็นยังไงก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มานะครับผมก็อยากเห็นความเห็นทุกคนว่าควรเปิดไหมแต่สำหรับผมควรนะครับ เราควรมีติด ไอ ดี ครับสีใหม่มาอย่างนี้มันต้องโหดแน่นอน สำหรับตัวแก้ทางเดี๋ยวหลังตัวออกมาหลังวันที่ยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวผมจะหาตัวไปแก้ทางมันว่ามีตัวไหนบ้างครับที่เล่นได้ผมจะไปรีวิวลอง จัดการพ่อของเรานะว่าจะหยุดได้หรือเปล่าโอเคครับวันนี้ก็มาอัปเดตตัวใหม่ครับกับหนวดขาว เอาไว้เก้าทับสิบนะครับ โดยส่วนตัวคะแนนตรงนี้ยกให้พ่อคนนี้เลยนะครับ โอเค งั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ จักกู้